สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องนิตยาชาแนลบ้านสอนะคะ วันนี้มาเป็นแม่ค้านะคะ มาติดตามชมเลยนะคะ ว่าแอนตยาจะไปขายอะไร ติดตามชมเลยนะคะ ชวบ นี่นะคะ ค่ะ
อันนี้อันเดียวกันบ่
วันนี้นะคะมีสินค้ามารีวิว
อันนี้เดียวกันบ่มันคนละอัน
อันไหน
อันนี้ก้อน
นี่ ใช้ดีนะคะ ดูหน้าแม่ค้าเลยนะคะ
โอ้
เนียนแต่ก่อนเป็นฝ้านะ เนียนบอ ดูหน้าแม่ค้านะคะ แต่ก่อนหน้าแม่ค้าเป็นฝ้าใช้ดีอีหลีได้สบู่นี่นะคะ
กุ้งโคตรสัตว์เลย
เขาว่า
สัตว์เลย
เล็กพริกขี้หนูนะคะ สบู่
เขาว่าบ่ใส่ครีมบ่เขาว่าบ่ใส่ครีมบ่ซั่นเขาว่ากูสิบ่หน้าขาวบ่ซั่นดอก
สุดยอด เอาบ่ได้อันบ่ค่อยให้เจ้าเบิ่งเลยว่ามันขายกว่าเก่าบ่ค่อยใช้สบู่นี่เด้
เออใช่อยู่
เออแม่นอีอัน
ว่า อีนิดมันว่าว่าก้อนละ10 บาทว่าซั่นมันว่า
อีนิดมันก็เว้าอยู่เฮ็ดสาว
ไม่ใช่อันนี้ก้อนละ 69 บาทใส่
ถ้า เออ
ล้างหน้า
ถ้ายา
อันนี้กาแฟ ทีฟรีคอฟฟี่ อันนี้มันคนที่เป็นเบาหวานนะค่อยซื้อมาให้ยายเอามาให้เบิ่งซื้อๆ
อืม
เผื่อมีใครสนใจ ราคาสูงเนี่ยแต่ว่า ไว้คุณภาพ
300 300อืม
ก็มียาบำรุงสายตา
เอาแม่
มีหลายอย่างเลยค่ะเด้อ มีสบู่แล้วก็กาแฟเซรั่มก็มี
เอาแม่ เซรั่มอยู่ไส
ไม่ใช่อันนั้น69นะคะ อันนี้ 15ตัวนี้
69 อันที่หานี่มันสบู่หยัง
เนี่ย
อันนี้ 15
ล้างหน้า
สบู่ระเบิดขี้ไคลมูตาคูแคน
โอ้เฮาถูแต่ตะหน้า
เนี่ย
อืมกูจะมา
ดูตัวหน้าก็ได้
กู จะมาถูหน้านี่
ล้างหน้าได้บ่
แม่อันนี้ได้ อันนี้69 บาทสบู่คุณลุง
รถอะไรมันเขาว่ามันคักนั่นมัน
โอ้
สีขาวนี่
ขาว อันนี้มะขาม
นี่มะขาม
อันนั้นน้ำนม ค่ะ
น้ำนม
ตัวนี้น้ำนม
อันนั้นน้ำนม
เนียน อันนี้ออกก่อน
นี่ยังนะ
อ๋อ อันนั้นยาบำรุงสุขภาพ
เขาจะมีลูกมาเบิ่งกันว่าบำรุงสุขภาพ
เนี่ย วันนี้เป็นแม่ค้านะคะ เปลี่ยนอาชีพแล้วนะคะ เป็นแม่ค้านะคะ วันนี้
บ่ได้ไปเอาดินแล้วว่าติ
ดินก็ขายมืออื่นวิ่งดิน พรุ่งนี้วิ่งดิน ใครอยากได้ก็ เอา
15 บาท
โอ้ยป่านนี้แม่ค้าคือบ่เอาเงินทอนมาเนาะ เป็นแม่ค้าจังได้บัดนี้
ขนมนะแม่
เป็นแม่ค้าจั่งใดจั่งบ่มีเงินทอน
มันจะได้ใส่โดนถ้าโดนได้เอาไว้จักก้อนก็นะ
มีมะขามกับ
1 2
3 4 5
อืม
นมสด โอ้ยเปิดไม่ได้
นี่ระเบิดขี้ไคลอันนี้อันล้างหน้าโอ้โหล้างหน้าเห็นบ่หน้าแม่ค้า
ใส่ทั้งเดือนจะใส่ทั้งเดือน
เท่าใดก้อนเท่าใดก็ ก้อนเท่าใดบัดนี้
69 บาท
60คือบ่60ถ้วนเนาะ
นี่หกต้วนเนาะ
9 5 บาทนะ
65ตั่ว
สบู่ขี้ไคลระเบิด
65ก็ยังซั่นเบิ่งดูเพิ่นเอาหลายแท้
ซื้อมา69นะคะ
กับตัวนี้ อันนี้ เอาลองเบิ่งก่อน แต่มันมีไข่ไข่ยังสิสั่ง จั่งสิโทรไปสั่ง จั่งสิโทรไปเอา
เหรอคะ
รู้จักเบอร์โทรแล้ว
โอเค
บ่ได้
อันนี้ก้อนละ 15 บ่
15 อันนี้ก็ 15
65 บ่
เห็นบ่
ลดให้เขาบ่เนี่ย
โอ้ย ให้ลดให้บ่คะ
กูให้มึงแล้ว
เอาก็ได้ค่ะ เอาอันนี้ก้อนหนึ่งก็พอดี อันนี้ 30 30 ใช่ไหม 60 120 เอา 120 อ่ะ อันนี้พิเศษนะเนี่ย
เอาพิเศษ
120 จ่าย 120 ก็ได้ โอเค ไป ไปเอาราคาต้นทุนที่เลย
เอามาอีก 100
เอามา
เอามาอีกเต้าหนึ่ง
โอ้ย ไม่มีตังค์ทอน
โอ้ เงินรับจ้างเพิ่น
เงินรับจ้าง กูได้ยินเขาเว้า
120 120 120
เอา มึงบ่มีเงินเซาบ่
บ่
หาเงินเซานะ
เอาเงินเซามาให้นะ
เอาเงินเซา มีแต่เงินอยู่แล้ว
เป็นอะไรเนาะ เอาสบู่
มื้ออื่นจั่งเอามาให้ เอาแต่มันยาวไปสบู่ให้ก็ได้ มันไม่อยากทอด มันเหลือ
เอาโซ่ให้เพิ่นเบิ่งแหน่หั่น
บ่เห็นเลย
สบู่คุณลุงนะคะ เนี่ย
นี่สบู่นี่
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณลูกค้านะคะ ที่ซื้อสบู่ช่วยนะคะ ค่ะ ของกลุ่มแม่บ้านสรศรี ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณลูกค้า ค่ะ วันนี้แอดนิตยาเปลี่ยนอาชีพนะคะ มาเป็นแม่ค้านะคะ ขายสบู่นะคะ สบู่คุณลุงนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0621749325 ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ